พี่น้องครับมื้อนี้เป็นเสาร์วันที่1ธันวาคม2566ครับ สนามแตกแล้วพี่น้องมื้อนี้ครับผม งัวล้นตลาดเลยพี่น้องครับเป็นนิมิตหมายที่ดีงัวราคาขยับขึ้นหน่อยนึงพี่น้องครับ จากการสอบถามในห้อยเพิ่นซื้องัวเมื่อกี้ก็ อยู่เฉลี่ยประมาณ80 บาทเท่านั้นเอง ครับ เบิ่งพี่น้องมีแต่สีแดง แนมไปนี่เห็นแต่คนกับหัวงัวครับ ขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมด้วยพี่น้องครับไปเบิ่งราคานำกันครับ 8,500 บาท ราคานี้ต่ออะไรอีกที่
ต่อได้นิดน้อย
นิดหน่อยเนาะ เอาประมาณนี้พี่น้องครับ85มีเด็กโทรบ่
063
ครับ
952
ครับ
0708ครับ
เอาง่ายๆนี่ละ เดี๋ยวสิลงพาทั้งไห้ให้เอามาอีกตัวมาเนี่ย
แต่มาตัวเดียวเนี่ย
ที่เขากล้องนะลูกพี่แล้ว
เอา มาเบิ่งแม่ลูกผู้เนาะ
ครับ
เปิดราคาเพิ่นอยาก ต้องเอาไปใส่หญ้าหน่อยหนึงเนาะ สูงเมตร 60เอาไปใส่หญ้าหน่อยหนึงเด้อ
อีโค้ง อีโค้งอะล่ะ
ลูกผู้เด้อ
มันตัวงวดตัวนั้น
ลูกผู้ ผู้น่าจะคล้องว่า สูงเกือบซ้ำคนเลยเนาะ160เด้อบ่ ได้อยู่เนาะ
กว่านั้นอยู่ดอก
เอาโอเค เอาพี่น้องเบิ่งพิจารณาตามผมเด้อพี่น้องครับ
สนใจ
26 26 26
ลูกเสือกลูกตัวผู้
ผู้แล้วตรงไหนเอาลูกหันครับผม
งาม
ผมลูกมันขึ้นมาหัวเนี่ย
เอาเบิ่งนำกันเบิ่งนำกันเบิ่งน้ำยาวพี่น้องครับ ลูกอยู่นี่ครับที่สวยเลย26
ราคา 7-8 หมื่นตะกี้แหละครับ
ช่วงนี้ราคามันเป็นราคาที่ว่ากำลังดีพี่น้องราคาว่าแพงหลายพอซื้อได้อยู่เนาะพี่น้องเกษตรกรขายเขาแล้วก็มาซื้อไปเด้อ ฝากไปหาซื้อมอเตอร์ไซค์เด้อตรงนี้
สนใจที่
แม่นขายเขาเลยไปหาซื้อมอเตอร์ไซค์เนาะ
ครับที่คนเลี้ยงงวดให้
เอาพอได้อยู่ตัวนี้ ออกแดงๆนี่แหละ ต้องพยายามถ่ายให้มันเห็นเครื่องชวนของมันบ่ต้องผมถ่ายเองผมมันมีเทคนิควิธีถ่ายอยู่ ถ่ายลงทางไหนก็บ่ได้เห็นใส่บ่ได้นะ <laughs> ต้องพยายามถ่ายตรงกลางอยู่ เบาที่ใบเอา แน่น
มีตำหนิแต่
26ได้เนาะ
ครับ
26 26
บอกโทรศัพท์
บอกเบอร์
เบอร์โทรศัพท์เพิ่นเนี่ย
มา
093
ครับ
525
ครับ
3363ครับ
เอามักชอบโทรมาอยู่บึงบูนพี่น้องอยู่บ้านจอมพานี่แหละเนาะ
ห้วย
ห้วยบ้านห้วย
เจ้าพาบัตรหวยครับ
มาเบิ่ง เทิดเอียงบ่เฮ้ยงัวแม่โค้งนี่เนาะ
ครับ
เออ แม่สาว สาวแก่ๆเนาะ
ครับผม
เออ 15,500สูงเมตร 40บวกบวก 15,500พี่น้องพอเอาอยู่พี่น้องเด้อ สวยๆนี่แหละครับ ขาติดโบดหน่อยหนึ่งพี่น้องหูโบดเด้อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 15,500เออ อู้ สาวนี่แม่ 15,500เด้อพี่น้องครับ อยู่บ้านไหนล่ะงัวอำเภอ อยู่บ้านไหนลูก
ก็ซื้อฝ่ายนี่ครับ
สวนฝ่ายเนาะอุทุมพรพิสัยพี่น้องครับใส่เลขมาให้พ่อใหญ่นะลูก โทรศัพท์
095
ฮะ
095
095
506
506
3942
3942มักชอบโทรมา15,500เด้อพี่น้องครับ เอาไปผสมเอาพี่น้อง งวดนี้มันเรียกลูกดีเลยลูกมันออกมามันโค้งแม่มันใหญ่เนาะ
แม่นครับ
โค้งแม่มันใหญ่เอาน้ำล่างก็มีเด้อพี่น้องครับเครื่องดำปะ เครื่องดำเนาะ
เครื่องดำครับ
ถ่ายเครื่องไว้ตัวนี้เขาห้าม <laughs> ทั้งเฟซทั้งยูเขาห้ามถ่าย มันนะ โอ้ยพี่น้องว่าคือผมบ่ เนี่ยไปนี่เห็นแต่งัวกับหัวคนเนี่ยพี่น้องถ่ายได้เท่านี้ มีแต่งัวกับหัวคน เดี๋ยวกลับไปก่อน พูด ไล่เลยพี่น้อง โอ้ตัวนี้งามเด้อสีแดงแดงเห็นตัวงามเลย สวยเลยตัวนี้เนาะ
คู่นี่แม่นบ่ คู่นี่แม่นบ่
ตัวนั้นคู่นั้น49โอ้คู่นี้เท่าไรพอตัวนี้คู่นี้
ขายเหรอ
รถขายเท่าไหร่ โอ้29,000เป็นขายตัวนี้พี่น้องตัวนั้น49ไปเพิ่นกำลัง ต่อกันอยู่ครับเดี๋ยวให้เพิ่นกลับมาเบิ่งใหม่เอาพี่น้องเด้อ ง่วงงามก็ค่อยได้ขายอยู่พี่น้องครับแต่งามอีหลีเด้อตลาดส้มป่อยมีตลาดที่ว่าต้องง่วงงามอีหลี
โอ้ยังอยู่ โอ้แต่เนี่ย ซื้อแพงดิ ซื้อมาแพงดิกิน
มาเถือกตัวเอาเท่าไหร่ฮะ
ฮะ
มาเถือกนี่ขายเท่าไหร่
บ่ขายเลยป้าสิขายได้ไหมมันเอาเมื่อ
มาเถือกเสียไว้
เอาไปซื้อ นี่ใบมันตา นี่กะ ลูกมัน
ตัวนี้งามเด้อพี่น้อง
ถึง เลือด
แม่นี่งามแม่นี่งาม ผมเบิ่งงัวผมก็เบิ่งจังซี่แหละครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงรับรองว่าบ่พลาดได้ตัวนี้
มาโลดเดี๋ยวเห็นเขาไปส่งครับ แมน
ตัวนี้ไรปานใดนี่ ตัวนี้
26,500
20,000ปัญหาเด้อ
ครับผมเมียสาวครับ
งัวอยู่อำเภอใดนี่อยู่บ้านเฮาบ่ งัวอยู่อำเภอใดเนาะ
อยู่อำเภอบึงบูรครับ
อุทุมพร เป็นเพาะเนาะบุญ 26,500ตัวนี้พี่น้องโอ้ยอันซ่อนตัวไหนแม่นบ่
แม่นครับ
เออเอาอีกโคมหนึงพี่น้องเอางามๆให้มันจบคลิปไปเลย
57,000ครับแม่ลูกครับ
57เด้อพี่น้องลูกกับแม่
ครับคมนี้น้ำแน่ ลูกมันเอา29บ่ได้บ่
แน่ งามงามงาม งามงาม
ไอ้เจ้าบาได้
เดี๋ยวเอา เร่ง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 เอา ไปเบิ่งต่อเนาะต่อเนาะ นี่ของงามตัวนี้พี่น้องครับเบิ่งเอาเบิ่งเอา แน่ ว่าเป็นสั้นๆเหรอ อู้ตัวนี้งามพี่น้อง เฉพาะลูก2 19เบอร์เมื่อกี้แล้วพี่น้อง ว่าอยู่บ้านเปาะ เพิ่นยานเพิ่นได้ขายในตลาดอยู่มื้อนี้ ยานเพิ่นได้ขายในตลาดอยู่คิดว่านะ ได้ขายตลาดแท้แล้วคิดว่าเนาะอย่าพาหนีไปไสได้อยู่ต่อเอา มาถามรายละเอียดของเพิ่นเด้อพี่น้อง
เบอร์โทรบ่
เอาเบอร์โทรมาให้
089
ครับ
โอ้092
ครับ
829
ครับ
2976
ครับผมบันเปาะลุงบุญ
ครับหอยแม็กครับ
หอยแม็กเด้อ
หอยแม็กว่างามครับ
ของพี่